ฉันเคยไปสอนเด็กโรงเรียนวัฒนาด้วย
ฉันไม่ได้อยู่วัฒนา
แบบทั้งโรงเรียนเลยอะแล้วแบบเป็น feel นี้เลยอะ feel นี้เลยฉันไปสอนเด็กโรงเรียนวัฒนา feel นี้เลยแบบสอนภาษาอังกฤษใช่ไหมตอนแรก
ฮะ
feel นี้เลยแล้วต้องสอนร้องเพลงต่อด้วย feel นี้เลยนึกถึงแกเลยนึกถึงแกเลยโอ้ย แกทำให้ฉันนึกถึงเด็กโรงเรียนนั้นอะ
I am ด้วยไอสัตว์
ช่วยด้วย ตูด แล้วคือเขาเพิ่งพิมพ์กันมาว่าอะไรรู้ปะสามขวบไม่เกินจริง แบบแพทเด็กน้อยนมผงอย่างเงี้ยเด็กๆน่ารักลูกเอ๋ยน้องแพทอย่างเงี้ยแล้วคือแล้วคือ อะไร ยกเท้าไปปิดปากก็ไม่ทันนะเมื่อกี้คืออยู่ไกลเกินอะ คือ คือทุกคนตัดอะมันไม่ได้เห็นหน้าน้องนะมันเห็นหน้าเนเน่อะ คือมันเห็นหน้าฉันไง
เวลาฉัน search ชื่อตัวเองใช่ปะแล้วเหมือนแบบ มันจะมีคำพิมพ์ต่อเวลาแบบใน search แบบเวลาแบบ
อ่าอ่า
get
เลยเป็นไร
มันมี PattBNK forty-eight คำหยาบ
เขา แย่มากใครไป search ใครไป search ว่า PattBNK48 คำหยาบ